สวัสดีค่ะ โรซ่าพาเข้าสวน วันนี้เราก็มาเจอดอกทิวลิปของเรา กำลังจะบานนะคะทุกคน ปลูกตั้งแต่เดือน ตุลานะคะ ตุลาจะเริ่มมีหัวดอกทิวลิปออกมาขายนะคะ เราก็จะเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนนั้น จนมาเดือนนี้มีนาคมค่ะ กำลังจะบานให้ ชมความสวยความงามนะคะทุกคนดูค่ะ ดูค่ะ ความสวยความงามของเราเป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาเป็นถุง เป็นถุงสีผสมนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นเป็นสีแดง สองดอกแล้วนะคะ ส่วนฝั่งโน้นที่เราเห็นก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ อันนี้ยังไม่เห็นดอกนะคะ ยังไม่โผล่ขึ้นมา ส่วนอันนี้จะเป็นสีอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เพราะว่าจะงอยตรงนี้มันจะเป็นสีออกเหลืองๆ คิดว่าน่าจะเป็นสีเหลือง แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาชมกันตอนที่เขาบานนะคะ วันนี้เราก็มาเก็บ ภาพ เดินผ่านมาค่ะ เดินผ่านมาไม่ได้ตั้งใจมาเก็บภาพหรอก เดินผ่านมาก็เลยเห็น ว้าว พอดีเลยค่ะ ก็ขอเก็บภาพนิดนึงละกัน เราปลูกในกระบะนี้ก็จะมีดอกดารารัตน์หรือว่าดอก อะไรในชื่อภาษาอิตาลี จำไม่ได้แล้วตอนนี้ ไม่เป็นไร ชื่อดอกดารารัตน์ละกัน นี่ค่ะ ก็กำลังจะออกดอกเหมือนกันนะคะ ก็มีอยู่สองต้น อันนี้จะเป็นพันธุ์ดอกใหญ่ ถ้าจำไม่ผิดนะ เราปลูกไว้มีอยู่สามสี่ต้น ตอนที่เราลงคลิปไป เราปลูกในกระบะของสตรอเบอรี่ แต่หนาวมาสตรอเบอรี่ของเราเกลี้ยง เราก็เลยเหลืออยู่แค่สองต้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาถอนหญ้านะคะ หญ้าที่เขาปลิวขึ้นมาเขาก็จะมาขึ้นตรงนี้ มันก็จะเป็นดอกหญ้าที่เรียกว่า ปิสกาเน่หรือว่าดอกฟันสิงโตนะคะ เขาก็จะขึ้นมา นี่ก็จะเป็นดอกออกเกียวมาดอนน่านะคะ ดอกเล็กๆสีฟ้าอมม่วง เราก็ได้มา สามสี่ดอกแล้วค่ะสำหรับ สำหรับทิวลิปนะคะ แล้วก็จะมี พาทุกคนย้อนมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่เห็นดอกโผล่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีดอกทิวลิปอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอกนะคะ ที่เห็นโผล่ขึ้นมาให้ชมก็มีอยู่สามดอก สามดอกนี่เลยค่ะ วันนี้เราก็จะถ่ายทำกันแค่กระบะดอกทิวลิปนะคะ แค่นี้เอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาชมดอกไม้สวยๆ บ้านโรซ่ากันจ้า